SUV ขนาดเล็กตัวลุยใหม่จากโตโยต้าตอนนี้มีความเคลื่อนไหวถึงการเปิดตัวแล้วนะครับ หลังมีข่าวคราวมาอย่างยาวนาน กับ Toyota Land Cruiser FJ มีรายงานจาก MacX สื่อของญี่ปุ่น เผยว่า SUV โมเดลใหม่นี้ จะมีการเผยโฉมต่อหน้าสื่อมวลชนในสถานที่ปิด วันจันทร์ที่ 20 ตุลาคมนี้ ก่อนจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการสู่สายตาชาวโลก ในช่วงเช้าของวันที่ 21 ตุลาคมนั่นเอง จากรายงานยังระบุอีกว่า Toyota Land Cruiser FJ จะถูกผลิตขึ้นที่โรงงาน Toyota ในประเทศไทย ก่อนจะส่งขายญี่ปุ่นและทั่วโลก ซึ่งจะเปิดตัวจำหน่ายจริงในญี่ปุ่นกลางปีหน้า โดยการผลิตในเมืองไทยเพื่อส่งออกนั้น เนื่องจากเป็นโมเดลที่ใช้พื้นฐานเดียวกันกับ Toyota Hilux นั่นเอง Toyota Land Cruiser FJ จะเป็น SUV แนวออฟโรดขนาดคอมแพค แน่นอนว่าแตกต่างจาก Land Cruiser 250 และ 300 ที่นอกจากจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าแล้ว ยังใช้แพลตฟอร์ม TNGA-F ที่ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นในหลายส่วน แต่สำหรับ Land Cruiser FJ จะใช้พื้นฐานในโครงการ IMV ที่มีใช้ใน Toyota Fortuner กระบะ Hilux Revo และ Hilux Champ จากข้อมูลของสื่อต่างประเทศ เผยว่าตัวรถจะมีความยาวประมาณ 4,500 มิลลิเมตร สอดคล้องกับการเปิดตัวของ Hilux Champ รุ่น Super Short Wheelbase ล่าสุด ที่เป็นเวอร์ชันฐานล้อสั้นพิเศษ ทำให้ตัวรถมีความยาวเพียง 4,520 มิลลิเมตร ฐานล้อ 2,580 มิลลิเมตร รัศมีวงเลี้ยวเพียง 4.7 เมตร และมีความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 62 ลิตร สำหรับขุมพลังเครื่องยนต์ มีโอกาสสูงที่จะมีการติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน พิกัด 2.7 ลิตร 4 สูบ จะถูกคัดเลือกให้เป็นขุมพลังแรกในการทำตลาด ส่วนเทอร์โบดีเซลขนาด 2.8 ลิตร พร้อมไมล์ไฮบริด 48 โวลต์ มีโอกาสตามมาในภายหลังนะครับ รุ่นเบนซินคาดจับคู่เกียร์ออโต้ 6 สปีด ดีเซลคาดจับคู่เกียร์ออโต้ 8 สปีดใหม่ และแน่นอนว่าจะมาในรูปแบบการขับเคลื่อน 4 ล้อ พร้อมตัวช่วยในการขับขี่ในเส้นทางออฟโรด ในส่วนการออกแบบดีไซน์ตัวรถ คาดไม่ต่างกันกับภาพสิทธิบัตรก่อนหน้านี้ โดยจะเป็นทรงกล่องและเน้นความเหลี่ยมสัน ภายในรองรับผู้โดยสาร 5 ที่นั่ง ในส่วนการเปิดตัวในญี่ปุ่น อย่างที่บอกไปจะมีขึ้น 20-21 ตุลาคมนี้ ส่วนตลาดอื่นจะเริ่มทยอยเปิดตัวกลางปีหน้าเป็นต้นไป แน่นอนว่าไทยเป็นฐานในการผลิตหลักและส่งออกไปทั่วโลก ซึ่งการเดินเกมในไทยจะเป็นอย่างไรต้องติดตามนะครับ